สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้วันที่ สามสิบ นะครับ มีนาคม หกสาม นะครับผม วันนี้มีกระทะล้อพร้อมยางนะครับ ใส่รถไถฟอร์ดนะฮะรุ่น สองเพลานะครับ หกหกสี่ศูนย์ คันหน้าคาโร่ห้าน็อตนะครับ ตัวนี้เป็นกระทะขอบ ยี่สิบ นะฮะ ใส่ยางพันร้อยก็คือกระทะแปลงนี่ฮะทำหน้าแปลนแล้วนะฮะ สามารถใส่หกหกสี่ศูนย์ คันหน้าคาโร่ได้เลยครับ ยางหนานะครับเป็นยางสิบล้อหล่อดอกนะครับ เหมาะสำหรับรถ ที่ลุยๆนะฮะ นะครับผมลุย ลุยป่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะยางนี้จะหนาเป็นยางสิบล้อครับผ้าใบหนา เหยียบน้ำไผ่น้ำปาล์มหนามอะไรเงี้ยได้สบายมากครับ นี่ฮะ กระทะสวยนะครับยางตามสภาพนะฮะ คู่นี้ขายอยู่ สามพันสองร้อย บาทนะครับสองเส้นนะฮะ ยางก็ไปไปใส่ก็ใช้งานได้เลยนะครับนี่ฮะ สามพันสองร้อย บาท นะครับ สำหรับคู่นี้ครับใส่ หกหกสี่ศูนย์ สองเพลาคาน่าคาโร่นะครับ จะดูข้างในครับ นี่ฮะ กระทะขอบยี่สิบนะครับยางประมาณพันพันร้อยอยู่ประมาณนี้ฮะ ใส่ได้นะครับ ถ้ายางหลังขอบสามสิบใส่สามารถใส่ได้เลยนะฮะ ใส่ฟอร์ดยางหลังขอบสามสิบนะฮะนำคู่นี้ไปใส่ได้เลยครับ นะฮะ สามพันสองร้อยบาทครับคู่นี้ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคู่ครับตัวนี้ใส่หกหกสี่ศูนย์คันหน้าอุ้ยขอโทษฮะใส่หกหกหนึ่งศูนย์ คันหน้าคาโร่เหมือนกันนะครับขอบกระทะขอบยี่สิบเหมือนกันนะครับเป็นกระทะสิบล้อแปลงหน้าแปลนนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ดอกยางดีนิดนึงนะครับ ดีฝ่าเมื่อสักครู่ นิดนึงนะฮะ ขายราคาเท่ากันครับ สามพันสองร้อย บาทหนึ่งคู่นะฮะ นี่ครับ นะครับ ใส่หกหกหนึ่งศูนย์คันหน้าคาโร่แปดรุ่นแปดน็อตนะครับ ก็เหมาะสำหรับรถที่ต้องการลุยๆนะฮะลุยหนามลุยหิน ลุยป่าอะไรประมาณนี้ครับผม ยางใช้ได้อีกนานครับคู่นี้ฮะ นี่ดูยางนะครับ หนึ่งพันร้อยขอบยี่สิบนะครับกระทะสิบล้อนะครับ เวลาเรายางหมดแล้วก็ไปซื้อยางหล่อได้เลยฮะตามโรงหล่อทั่วไปนะครับ ยางพันร้อยดอกบ้างแบบนี้ฮะ สามารถใส่ได้เลยครับผม คู่นี้ใส่หกหกหนึ่งศูนย์นะครับ คันหน้าคาโร่นะครับ สามพันสองร้อย บาทครับ อันนี้เราไม่ได้จัดส่งนะครับท่านต้องมารับเองนะครับผมที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์นะฮะ นี่ครับ ลองดู หกสี่ศูนย์ต่ออีกรอบนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ กระทะสวยนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สามพันสองร้อย บาทราคาเดียวกันเลยครับใส่หกหกสี่ศูนย์แล้วก็หกหกหกหนึ่งศูนย์คานหน้าคาโร่นะครับ อ่าไหนก็ไหนๆแล้วฮะมีคานหน้าหนึ่งตัวครับ คานหน้า F นะครับหน้า F หน้า F ไปใส่ พวกฮีโน่ พวกอีซูซุได้เลยฮะนี่ครับ คานหน้า F นะครับ นี่ขาย หกพัน บาทครับพร้อมยางนะครับ พอดีติดรถคีบมาครับขาไม่คดนะครับ นี่ฮะ หกพัน บาทครับพร้อมยาง ใส่ฮีโน่ใส่อีซูซุ เอ็น พี อาร์ อะไรพวกนี้ได้ครับ ยางดีเส้นนึงครับ อีกเส้นไม่ค่อยดีนะครับขาย หกพัน บาทครับยาง คันหน้าพร้อมยางนะครับ นี่ฮะ ถ้าชอบถ้าสนใจนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ จะมาสอบถามกันได้นะครับผม คลิปนี้ขายยางขายกระทะล้อนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีครับ